มันเป็นไม้ที่จะต้องเจาะหูทิพย์เจาะเขานี้เขาตบปั้งทะลุนี่แต่ถามว่าเจ็บไหม คือตื่นมาร้องไห้ไปชั่วโมงอะเพราะว่าอาการเจ็บอะ มันเจ็บมากทุกคนเจ็บแบบหูแก้วหูทะลุอะ หลังจากนั้นก็ต้องได้ยินเสียงแปลกๆแล้วปีหนึ่งเขาก็จะเริ่ม มาสอดใหม่ทีนี้เขาก็จะใช้กุมารมาเขาจะไม่มาเองละตาคุณตาคนนี้นะคุณตาแห่งโลกวิญญาณคนนี้นะที่เขาเฝ้าเราเนี่ย เขาจะไม่มาเองเขาจะใช้กุมารมา ถ้าหูเราจะตันเขาก็จะเอาไม้มาเสียบให้เด็กเอาไม้มา ทีนี้ไม้จะไม่ใช่ไม้จันทร์ละจะเป็นไม้แบบ ไม้เหมือนกับก้านธูปอะค่ะแหย่แหย่แหย่ทะลุมาถึงนี่เราก็จะเจ็บอีกรอบแต่เจ็บน้อยกว่าไอ้ไม้ครั้งแรกเราก็จะทรมานมากเราก็รู้สึกแบบ พอเข้ามหาลัยทีนี้เราติด สังคมของมหาลัยเราก็เริ่มไม่สวดเชื่อไหมเราดิ่งค่ะจิตเราดิ่ง เราเริ่มสติสตังเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกับเราไม่ใช่คนนะคะเหมือนเป็นเบลอเป็นแบบเพี้ยนเพี้ยนเป็นเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องติด F4 ตัวเราอ่านเลยไม่ได้เลย เราก็เลยต้องกลับมาสู่โหมด สวดมนต์ภาวนาใหม่ก็คือสวดมนต์แต่นั่งสมาธิไม่เป็นนะคะนั่งไปเรื่อยเปื่อยก็เคยพุทโธแต่นั่งแบบ พุทโธไปเรื่อยเปื่อยซึ่งไม่รู้หลักของมันเลยก็คือ นั่งไปเรื่อยอะค่ะอันนี้ก็ไม่มีครูบาอาจารย์เพราะยังไม่ได้เข้ากรรมฐานอะไร จนกระทั่ง เราวิ่งไปจุดธูปเรารู้สึกว่า เราเจอปัญหาเรื่องคนมาติดเราแล้วเรารู้สึกแบบ เขาไม่ใช่อ่ะเขาอยากให้เขาพ้นไปจากชีวิตเราแล้วเรารู้สึกแบบเราหนีบังเอิญเราก็สวดชินบัญชรวันละ10 จบ แล้วก็ขอให้พี่สาวอ่ะ เอาเราไปย้ายไปอยู่ดอนเมืองด้วย เชื่อไหมทุกคนว่าปาฏิหาริย์มีจริงพี่สาวประกาศว่าขายบ้านที่เตาปูนให้ย้ายมาอยู่ด้วยดอนเมืองด้วยกันมันมีผู้ปกครองจากที่อยู่คนเดียวมันก็มีผู้ปกครองพอผู้ปกครองคนก็ไม่กล้า มาวอแวคือผู้ชายบางคนก็หน้าด้านสมมติว่าเราไม่เล่นด้วยเราไม่ชอบเราไม่อะไรเงี้ยคือเมื่อเขาเห็นตัวคนเดียวเขาจะแบบ เขาพยายาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พยายามตามติด ใช้วิธีที่แบบ จะต้อนเราเรื่องเรากลัวมากนั่งขับนั่งรถเมล์กลับบ้านเป็นแบบสติสตังต้องคอยระแวงว่าใครตามหรือเปล่าใครตามหรือเปล่า แบบมันหลอนเพราะเราต้องอยู่คนเดียวอะค่ะแล้วก็ต้องแบบพี่สาวก็ไม่ได้มีใครมาคุ้มครองอะแบบ เราจะบอกใครก็ไม่ได้เราก็ต้องดูแลตัวเองนั่นนะว่า เราก็เลยได้ไปอยู่กับพี่สาวที่ดอนเมือง แต่การที่เราไม่ได้อยู่กับพี่สาวนาน พี่สาวก็ท้องอยู่เขาก็เริ่มด่า ท้อง ด่าด้วยคนแพ้ท้องอะด่าแบบ มึงกูทุกคำซึ่งพี่สาวอะเป็นคนที่ไม่เคยพูดมึงหยาบคายแต่สำหรับเรานี่ เอาทุกดอก <laughs> แล้วเราเป็นคนที่ไม่เคยมีใครพูดด่ามึงกูอีเรา ไม่เคยไงมันก็เลยแบบเฮ้ยทำไมพี่เราพูดจาหยาบคายขนาดนี้วะ คิดมากอีก อยู่ได้ปีหนึ่งเชื่อไหมจิตตก สอบมันจะไม่ได้เรื่องเนี่ยพยายามที่จะออกจากบ้านหลังนี้แล้วแบบ รู้สึกแบบ ทรมานกับคำพูดของพี่ว่าพี่เขาเป็นท้องอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่า ท้องนี้นะเขาเกลียดหน้าเรามากเขาบอกเขาเกลียดเขาเหม็นหน้าไม่รู้เขาจะ เราก็พยายามที่จะไม่ให้เจอหน้าแต่ว่าด้วยความอยู่บ้านเดียวกันนะคะเขาพูดจาให้เราเสียใจเราก็เสียใจแบบ เอ้าอยากจะตายอีกแล้ว เราฉีกผ้าห่มไปผืนหนึ่งทุกคนคือการที่เราทรมาน กับคนใกล้ตัวเราฉีกผ้าห่มเพราะเราไม่อยากให้คนรู้ว่าเราแบบเราฉีกเราฉีกเราฉีก แล้วเราบอกว่าเมื่อไหร่อ่ะเราจะได้ดีแล้ววันหนึ่งอ่ะ เราสวดชินบัญชร10 จบ ใช้ธูป39 ดอก พูดแล้วก็รู้สึกเสียใจ วิ่งไปที่กลางแจ้งแดดประมาณเที่ยงอะค่ะ แล้วเราก็ปัก เราก็พูดว่า ขอให้เราเจอคู่ครอง ที่ไม่มีพันธะที่เป็น ผู้ชายดีจิตใจดีมีเมตตา ขอให้มันรักชอบเราด้วยปึ้ง แล้วก็จุดกลางแจ้ง เราก็ได้เจอจริงๆ ประมาณ 2-3 เดือนเราได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง นั่นแหละที่เป็น คนมารับผิดชอบค่าเทอม เป็น นักบินคนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นทหาร เพราะเราเพิ่งย้ายไปอยู่ดอนเมืองเราไม่รู้ว่านี่นั่นคือ ทหารอากาศ แล้วเขาก็มาชอบแล้วเราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยมาชอบเราเหรอถึงขั้นตามมาที่บ้าน ซึ่ง ฟ้าดินก็แบบเหมือนเป็นใจมันทำให้เราปั่นจักรยานกำลังจะเอาของไปส่งให้เพื่อนพี่สาว บังเอิญเขาตามหาเพราะเขาเจอหน้าเราครั้งแรกแล้วขอเบอร์โทรเราก็คิดว่า ขอเบอร์โทรลอยๆมันคงไม่มีการโทรกลับมาแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเราต้องเกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ยเพราะว่า เราไปเที่ยวกินงานเลี้ยงของเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง บังเอิญโต๊ะของทหารอากาศเนี่ยมาจีบทางกลุ่มนี้ซึ่งเราก็ได้ไปยืนใกล้ๆผู้ชายคนหนึ่งแล้วเขาก็ขอเบอร์แล้วก็ให้ไปส่งเพราะมันเป็นเบอร์บ้าน แล้วเราก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ไม่คิดว่า ชะตาฟ้าลิขิตจะต้องชดใช้กรรมกัน แต่เขามาดีนะคะทุกคน เขามาดีมากก็คือ ไอ้ธูป39 ดอกที่เราปักกลางแจ้งเพื่อที่จะออกจากบ้านหลังนี้ ไปอยู่กับผู้ชายที่รับผิดชอบเราได้ เราก็เดิน เขาก็เหมือนกับมารักมาชอบ แล้วเราก็ติดค่าเทอมเราต้องจ่ายค่าเทอมมหาลัยอีก 30,000 กว่าแกเขาก็ไปแบบเขาเพิ่งอายุ20 กว่าเองเขา25ซึ่งเรา22ซึ่งเขาก็ไป ประมาณเนี้ยค่ะประมาณตอนอายุประมาณนี้แล้วเขาก็ไปกู้สหกรณ์ซึ่งตัวเขาอะ เงินเดือนก็แค่นี้แต่เขาอะ เดินไปเพื่อจะไปกู้สหกรณ์มาจ่ายค่าเทอมเรา แล้วเสื้อผ้าเราเขาก็เป็นคน support รองเท้าเราเลยบอก สมเด็จโตเนี่ยท่านเมตตาจริงๆนะมันทำให้เขาบอกว่าเอางี้ไหมอะ พี่รับผิดชอบเลยไปอยู่กับพี่เราก็เลยเดินทางไป อยู่ห้องเช่ากับเขา จนเรียนจบ ก็เรียนจบแล้วก็ เราก็เป็นคนที่พออยู่กับเขาอะ การที่ผู้ชายมีหน้าที่การงานสูงกับผู้หญิงที่ ไม่ ไปสมัครงานที่ไหนตำแหน่งคือพยายามที่จะได้ตำแหน่งแบบเร็วทรามต่ำช้าคือสนามกรรมมันกำลังเล่นงานเราอะค่ะมันไม่ได้ส่งเสริมในเวลาเขา คนอะไรมันจะเก่ง สอบนักบินได้ top ตลอดสอบอะไรก็ได้ top กับคนนี้สมัครงานอะไรแม่งก็ได้ศูนย์ไม่มีใครเรียกงานอะไรก็สมัครอะไรก็จะได้แบบผู้จัดการมาจีบเจ้าของบริษัทมาจีบซึ่งมันไม่ได้แบบมันไม่ได้งานนะคะทุกคนเราก็เลยรู้สึกแบบไร้ค่า เราก็เลยเคว้ง เราก็หาทางที่จะไปทำงานญี่ปุ่น เพื่อพี่สาวก็พยายามที่จะ support ไปญี่ปุ่น คราวนี้มันก็ เราก็รู้สึกว่ามันไปไม่ได้มันก็ต้องถูกขังอยู่ในห้องเช่า ทีนี้มันจะทำยังไงได้มันก็กลับไปสวดมนต์นะคะทุกคน มันก็เริ่มสวดมนต์ทีนี้พอสวดมนต์อะ สิ่งแรกที่เราขอ ให้เรารวย ขอให้เรามีชีวิตที่ดี ขอให้ชื่อนามสกุลเนี่ยขอให้มีเงินได้ไหม เราก็ไม่คิดว่าเขาต้องแยกกันนะคะ โดยที่เราไม่รู้สึกว่าการพลัดพรากจากกันครั้งนั้นนะ มันคือเปลี่ยนอนาคตเราไปเลย เราก็ ไม่ได้โกรธเขานะคะเพราะว่าการที่เราจากเขาเนี่ย เหมือนกับให้โอกาสเขาไปเจอคนที่ใช่สำหรับเขาสำหรับเราอะได้เข้าสู่วิปัสสนาสร้างวัดสร้างวาอาราม ถึงเราจะต้องแบบ กระโดดเข้ามาอยู่ในสายนี้นะคะแต่แบบ เราต้องขอบคุณเขาอะค่ะทุกคนบางครั้งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอนะคะทุกคน มันทำให้เราแบบ ได้เจอ ในโหมดที่ดีอะค่ะแต่แบบ ถึงเวลามันพลัดพรากมันก็ต้อง
มันก็จากไป ทีนี้ เราจะเข้าเดินเข้าไปสู่ของการผิดหวังปุ๊บเราก็เข้าสู่โหมดของ เราก็จนตอกละเพราะว่าเงินที่เขาให้ครั้งก้อนสุดท้ายคือ 480,000 นะคะทุกคน เขาเป็นผู้ชายที่ไม่ได้จดทะเบียนใดๆเลยแต่ว่าเขาสามารถยกเงินทั้งหมดให้เราทั้งหมดบัญชีและแอบโอนอีกซึ่งเราก็รู้สึกว่าคำสุดท้ายที่เราบอกเขาว่าพี่ไม่ต้องโอนมานะเพราะว่าเอ๋ไม่ได้เป็นเมียพี่แล้ว พี่อย่าโอนมาแล้วพี่ไปใช้ชีวิตของพี่ให้ดี เอ๋ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่ไม่ต้องโอนมา เอ๋จะใช้ชีวิตของเอ๋เนี่ย เดิน เดินต่อและอย่าสนใจ ไม่ว่าเอ๋จะเป็นอะไรอย่าหันกลับมา ก็คือคำบอกที่บอกกับเขาแล้วก็จากกัน ชั่วนิรันดร์ก็ไม่เคยเจอนะคะ แต่ถามว่า เคยเจอขออโหสิกรรมแค่ครั้งเดียวแต่ว่ามันเป็นแรงบุญนะคะทุกคนเวลาเราขออะไรจากการจนตอกของเรามันได้ผลทุกครั้งนะคะไม่เชื่อถามใครนะ <laughs> แล้วคนนี้ว่า พอมันหมดจากกันนะคะมันเปลี่ยนแนวเราก็เคว้งอยู่นะคะตอนที่เรา ไม่มีเขาอ่ะมันอยู่ๆมันมีเขามาตลอดซึ่งเราก็หัวใจใสๆนะคะ เราก็ไม่ได้รู้ว่า กรรมฐานคืออะไรการแบบสติปัฏฐานสี่คืออะไรเราจะต้องทำจิตยังไงค่ะ การเข้าหาหมอดู ถ้าคุณเข้าหาหมอดูหรือร่างทรง มันจะยาวเลยค่ะมันจะยาวมันทำให้คุณหาหลักของชีวิตไม่เจอ แต่วันหนึ่งที่เรา มีคนแนะนำหาร่างทรงหาร่างทรงเราก็มีแต่ร่างทรงบอกโดนของมั่งโดนนี้มั่งโดนนั่นมั่งเราก็เอาเงินทั้งหมดที่เรามีอยู่ไปแก้ขนาดแก้นี่ไป โหไปตักเรือ แต่งชุดขาวไปปีนเรือเอาน้ำในเรือมาตักมาอาบมาทำพิธีหัวเราทิ่มมุดเรือยังไม่สั่งยังคิดไม่ได้นะคะทุกคน หัวทิ่มไปในเรือโคนนะเรือนะมันอยู่ ตรง มันไม่ได้แบบจอดในท่านะคะมันจอดแบบโคลนเราต้องเหยียบโคลนไปตักเอาเรืออีโปงพายอ่ะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกยังไม่สำนึกอีกนะว่ามันไม่ได้กลับมาอย่าไป เชื่อร่างทรงอย่าไปเชื่อในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้คือกฎแห่งกรรมอ่ะ มันยังไม่เข้าสมองค่ะมันคิดว่ามันโดนของเราก็เดินทางไปตักน้ำเนี่ยโคลนเต็มตัวเราเลยเรารู้สึกแบบ แล้วก็ทำพิธีมันก็ไม่มานะคะมันไม่มาจนกระทั่งเงินเราหมดละเกลี้ยงทุกอย่างสักทีทุกอย่างเราหมดแล้วเราต้มมาม่าแล้วค่ะแล้วเรากินมาม่าแล้วค่ะเราไม่มีเพื่อนนะคะเพราะว่า ด้วยความที่เพื่อนเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเขาเรียนจบแล้วเขาก็กลับบ้านกันนะคะ
อันนั้นว่าเรื่องเพื่อนมหาลัยนี่เราไม่ได้คบกันแบบไปกินข้าวหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลือกที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้มาตลอดเพราะนั้นว่าเราก็จะไม่มีเพื่อน เพราะนั้นว่าเขาก็เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ เพราะนั้นว่าหลังจากที่เขาไปเนี่ยเราก็จะไม่มีเพื่อนนะคะเพราะนั้นว่า และการที่ไปยืมเงินกับใครเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคิดนะคะเพราะว่าหาเองเริ่มแบบคิดเองว่าเอาผ้ามาขายเอาเครื่องสำอางมาขายอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่สภาวะที่ มันตกอ่ะเพราะใจเรามันเป็นจิตดิ่งค่ะคนที่จิตดิ่งเนี่ย คิดแบบ ทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นเราเนี่ยจิตมันไม่สดใสค่ะมันขายอะไรไม่ได้หน้ามันก็พังสิวไม่รู้ขึ้นมาจน เต็มไปหมด มันเลยทำให้หน้าเป็นแบบหน้าพังค่ะเป็นเม็ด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 ขึ้นแล้วยิ่งทาเครื่องสำอางก็มีอยู่ว่าหน้าน้อง present ของแล้วเขาบอกว่าหน้าน้องเป็นสิวทำไมน้องไม่รักษา อันนี้แบบพี่เตือนนะอะไรเงี้ยเราก็ทำให้เราขายของไม่ได้ไม่มีกำลังใจอีกอันนั้นว่าเวลาเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราอย่าไปเชื่อในสิ่งที่มันแบบจะต้องกลับมานะคะเราบอกเลยว่าให้มันเดินหน้าอย่างเดียวแล้วสุดท้ายเราไม่มีเงิน 480,000นะคะทุกคน เขาพร้อมกับรถหนึ่งคันที่เขาให้โดยให้เพราะ กุศลนะคะกุศลที่ดีงามที่เคยร่วมสร้างกันมานะคะจริงๆเขาไม่ให้ก็ได้เขายังปลดสร้อยคอคล้องคอเราอีกเส้น แม้เขาจะกอดเราไว้แน่นแต่หัวใจเขาอยู่ที่โน่นเขากอดเรา ก่อนจะจากเขากอดเราจนวินาทีสุดท้ายด้วยซ้ำไปแล้วเขาก็ เป็นการกอดแล้วก็ถอดสร้อยให้ บอกว่ารักษาไว้ให้ดีแต่เราขายกินแล้วค่ะ ขายพร้อมพระไปเลยค่ะเป็นสมบัติของพี่เอาไว้ดูต่างหน้าไม่ดูค่ะดิฉันหิวค่ะขายไปเลยอันนั้นว่าดิฉันขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าดิฉันตกแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการ ตะเบะครั้งสุดท้ายแล้วก็จากกันแบบถาวรเราก็ยังเห็นเขาแบบทำอย่างนี้กับเราแล้วเราก็ส่งเขาตรงหน้าต่าง แล้วเราก็จากกันไปแต่เราก็ มาเข้ากรรมฐาน เพราะว่าเราไม่เคยเจอใครที่บอกเราเรื่องว่าไปกรรมฐานหลวงพ่อจรัญทิตาธัมโมนะวัดอัมพวันวัดกุฎแห่งกรรมนะ มันไม่มีใครบอกจนกระทั่ง มันมีผู้หญิงที่ชื่อพี่หนึ่งอะค่ะบอกว่า เอลองไปสิวัดอัมพวันอะมันเป็นวัดกฎแห่งกรรม เขาไม่ใช่หมอดูเขาเป็นเพื่อนที่ดีของคนที่รู้จักกันในนามของเพื่อนแฟนนะคะอดีตแฟนเก่าอะค่ะพอดีว่าผู้หญิงเวลาพวกนักบินพวกทหารเนี่ยเขา มาเจอกันเขาก็เอาแฟนมาซึ่งก็มีเรากับพี่ผู้หญิงคนนี้ก็รู้จักกันก็สนิทกัน ก็เขาก็บอกว่าไปสิ เผื่อมันจะทำให้เอได้อะไรเยอะนะพี่ก็เวลาพี่ไม่สบายใจพี่ก็ไปวัดนี้ตั้งแต่นั้นมาก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็เดินทางไป พอไปถึงวัดอัมพวัน เราก็ไปลงทะเบียน รอบแรกไม่ได้อะไรเลย วันที่2ที่3เรามาได้วันที่4เราเจอกรรมของตัวเองต่อยานละเริ่มแบบ ตาเริ่มแบบเปิดขึ้นมาเป็นภาพสไลด์เข้ามา ใจนี่อโหสิกรรมตลอดภาพแรกที่เข้ามาคือเรื่องความรักที่เราทุกข์อยู่ ตอนแรกหายใจเป็นอะไร หายใจเป็นพุทโธหลวงพ่อจรัญ เดินมาแล้วบอกว่าไขว้หลังว่าถ้าพุทโธไม่ได้ ให้เป็นยุบหนอพองหนอนะ เพราะว่าเราว่าพุทโธพุทโธพุทโธทั้งๆเนี่ย วิปัสสนาที่นี่คือยุบหนอพองหนอแหละเราพุทโธพุทโธพุทโธ เราก็จะถอดรองเท้าแล้วในนิมิตเราก็จะมืดมืดเดินเท้าเปล่ามีหญ้ามีขวากหนามแบบเดิน เข้าไปเราก็แบบเหมือนกับสเปะสปะแล้วหลวงพ่อจรัญถอดยานออกมายืนตรงหน้าว่าถ้าไม่ได้พุท ถ้าพุทโธไม่ได้ให้ยุบหนอพองหนอเราก็เปลี่ยนเลยพอช่วงที่รอบต่อไปก็คือ รอบบ่ายเราก็เริ่มเป็นพุทยุบหนอพองหนอ หอบแฮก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 มาเข้าอีกวันหนึ่งวันที่4ที่5ก็ที่แบบ ก็เริ่มเข้าได้วันที่5แล้วมั้ง แล้วก็เริ่มเห็นกรรมตัวเองช่วงบ่ายๆเนี่ยว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไปทิ้งเขาเขาก็จะบอกว่ากลับกับเราเถอะท่านพี่ เราก็ยังงงว่ากลับกับเราทำไมเราเป็นผู้หญิงนะ ทำไมเรารู้สึกแบบ คุ้นจังเลยสักพักจิตมันจำได้เลยอะทุกคนว่าเราเคยทิ้งผู้หญิงคนนี้ เรื่องของการวิปัสสนามันทำให้เราได้ต่อยานละต่อกรรมของตัวเอง เริ่มเห็นกรรมของตัวเองเป็นคนแรกก็คือ ผู้หญิงคนนั้นก็ เราก็เริ่มพูดกับเขาว่า ให้อภัยเราเถอะน้องหญิงอโหสิกรรมให้เราเถอะน้องหญิง อันตัวเราสำนึกบาปแล้วสำนึกผิดแล้วหากย้อนเวลากลับไปได้เราจะรักเธอ จะไม่มีทำให้เธอต้องเสียใจ จะเลิกเธอเพียงผู้เดียวแต่ด้วยความที่มันกลับชาติมาเกิดแล้วเราเป็นผู้หญิงที่ชดใช้กรรมแล้วเราไม่สามารถที่จะกลับไปได้จงอภัยและอโหสิกรรมให้เราด้วย เขาก็เลยแบบเหมือนน้ำตาเขาไหลอะ เหมือนเรารู้เลยว่าเหตุปัจจัยที่เราต้องชดใช้เริ่มดอกหนึ่งดอกแล้วเราก็เริ่มแบบชดใช้แล้วเขาก็กราบลง หลังจากนั้นมาอาการที่เรา ทุกข์อยู่ในใจมันหายเป็นปลิดทิ้งเลยมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหลังจากนั้นมาเราก็ ยึดหลวงพ่อปฏิบัติไปหลังจากนั้นมาก็มีพี่หน่อยที่อยู่ดรีมเวิลด์เขาชอบให้เรามาทักอะค่ะ ว่าเห็นกรรมไม่ใช่หรอเห็นพี่หรือเปล่าเห็นกรรมของพี่ไหมเราก็ไปทักว่าเนี่ยเขามีเนื้องอกอยู่ที่ในท้องอะ2 ก้อน เพราะว่าอดีตชาติที่ในสมัยรัชกาลที่5พี่ต้มยาให้เมียน้อยกิน ว่าชาตินี้พี่จะไม่มีลูกเขาก็ไม่มีลูกค่ะเราเพิ่งรู้จักกันเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ น่าสนใจติดตามเขาก็กลับมาที่บ้านค่ะยกดิฉันไปที่ดรีมเวิลด์เลยนะคะเอาคนดรีมเวิลด์มาดูตังก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ได้ไปเริ่มวนเวียนกับดรีมเวิลด์นะคะอยู่พักนึงจนกระทั่งรู้สึกแบบ เขาก็เริ่มแบบก็เก็บ200สิ200ได้เป็นวันค่ะแกะกรรมคนอื่นไปถึงญาติพี่น้องโหตระกูลได้มา400 500 600 700 1,000รู้สึกแบบร้องไห้ค่ะไฟโดนตัด ค่าไฟ ค่าน้ำโดนยกหม้อก็รู้สึกแบบ ต่อให้มีตาทิพย์ต่อให้ญาณเข้าแต่ก็ไม่ได้พ้นจากวิบากกรรม น้ำก็โดนยกหม้อค่ะต้องใช้เทียนเราก็ยังซึมๆอยู่นะคะ แล้วเราก็ยังอดทนวิบากกรรมเราก็ไม่ใช่ว่าย่อยนะคะ กลับมานี่เราปฏิบัติเนี่ยแล้วเรานอนดึกอะค่ะเราปฏิบัติตั้งแต่3-4 ทุ่มเราเดินจงกรมนานมากนั่งสมาธิตี 1ค่ะ เราก็อยากจะเข้าห้องน้ำ ไม่ใช่ว่าได้ญาณแล้วจะไม่จะพ้นกรรมนะทุกคน ไม่ใช่ว่าสวดมนต์ภาวนาได้ฌานได้ญาณแล้วจะพ้นกรรม เราก็ยังมีกรรมนะคะเราอะ ห้องน้ำข้างบนเราไม่เข้าเราก็อยากจะไปเข้าข้างล่าง ไอ้เข้าข้างล่างเนี่ยมันทำไมถึงอยากจะเข้าข้างล่าง มันมีแก้วค่ะที่เราไปวางไว้แล้วก็ดึงกระดาษทิชชู่ทีนี้แก้วมันตกอะค่ะเราเอามือรับทีนี้บาดเข้าตรงนี้